สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันพุธที่ 22 กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับราคาทองคำในตลาด COMEX เมื่อคืนนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นมา 23.60 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ 1,758.50 ก็ปรับตัวสูงขึ้น 1.36% นะคะ กรอบความเคลื่อนไหวเมื่อคืนนี้ก็อยู่ระหว่าง 1,727 ถึง 1,761.90 นะคะ ราคาทองคำก็สามารถผ่านแนวต้านบริเวณ 1,735 ถึง 1,738 ขึ้นมาได้นะคะ ก็แสดงแนวโน้มเป็นบวก แต่ว่าเราก็ยังมองว่าถ้าจะกลับเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ต้องผ่านไฮเดิมนะคะ บริเวณ 1,767 ไปก่อนนะคะ ส่วนการที่ราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้นแรงเมื่อคืนนี้นะคะ ก็เนื่องจากรัฐมนตรีคลังยูโรโซนได้อนุมัติเงินช่วยเหลือ 1.3 แสนล้านยูโรให้กับกรีซแล้วนะคะ ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยก็มีค่อนข้างมากนะคะ ที่กรีซจะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขอย่างเช่น ต้องลดหนี้สาธารณะให้เหลือ 120.5% ของ GDP ภายในปี 2020 นะคะ เจ้าหนี้ภาคเอกชนก็ต้องยอมรับผลขาดทุนที่เพิ่มขึ้นเป็น 53.5% ซึ่งมากกว่า 50% ที่ตกลงกันไว้ในเดือนตุลาคม แล้วก็นักลงทุนที่ซื้อพันธบัตรของกรีซนะคะ ก็ต้องยอมรับอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ต่ำลงกว่าเดิมนะคะ คือเริ่มต้นที่ 2% ในช่วง 2012 ถึง 2015 แล้วก็จะเพิ่มเป็น 3% ในช่วง 5 ปีถัดไป แล้วก็ 4.3% ในช่วงปี 2020 ถึง 2042 แล้วก็เงื่อนไขอื่นๆอีกหลายข้อนะคะ อย่างเช่นเจ้าหนี้ภาครัฐของกรีซก็ต้องยอมรับอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงเหลือ 1.5% เป็นต้นนะคะ ส่วนประเด็นอื่นๆนะคะ สเปนก็ประสบความสำเร็จในการเปิดประมูลตั๋วเงินคลังในอัตราดอกเบี้ยต่ำนะคะ ธนาคารกลางยุโรปปล่อยกู้เกือบ 5 แสนล้านยูโรให้กับธนาคารพาณิชย์ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมากนะคะ ในวันพุธในสัปดาห์หน้านะคะ ส่วนราคาน้ำมันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นวันที่ 4 เมื่ออิหร่านขู่ว่าจะระงับการส่งออกน้ำมันไปยังประเทศในยังบางประเทศในยุโรปนะคะ ดัชนีดาวโจนส์ปรับบวกขึ้นมาได้ 15.80 จุดนะคะ ราคาน้ำมันดิบใน SMEX ปิดที่ 106.25 นะคะ ก็บวกขึ้นมา 1.19 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นนะคะ มาอยู่ที่ระดับ 30.69 ตัน SPDR ซื้อทองเพิ่มขึ้น 0.81 ตันนะคะ รวมถือทองคำ 1,281.59 ตัน ส่วนค่าเงินยูโรนะคะที่แข็งค่าขึ้นไป 1.329 US ดอลลาร์ต่อยูโรเมื่อคืนนี้นะคะก็อ่อนตัวลงมา เนื่องจากความกังวลว่าการที่กรีซจะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไข ของ EU แล้วก็ IMF นั้นนะคะจะทำให้กรีซต้องประสบภาวะถดถอยเป็นเวลาอีกหลายปีนะคะแล้วก็กรีซจะต้องเผชิญกับความยากลำบากในการปฏิบัติตามเงื่อนไขด้วยนะคะ เรามาดูกราฟกันนะคะ เมื่อคืนนะคะขึ้นไปไฮที่บริเวณ 1,000 ใกล้ๆ 1,760 1,761 เนี่ยนะคะแล้วก็มีแรงขายทำกำไร ออกมานะคะช่วงเช้าก็เคลื่อนไหวอยู่บริเวณ 1,754 นะคะ 1,755 ตอนนี้ถ้าดู Stochastic ก็อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างสูงนะคะเปอร์เซ็นต์ K เหมือนจะตัดลงนะคะตัดเปอร์เซ็นต์ D ลงมา การที่เปอร์เซ็นต์ K ตัดเปอร์เซ็นต์ D ลงมาก็มีแนวโน้มว่าราคาอาจจะอ่อนตัวลงได้นะคะโดยเรามองแนวรับไว้นะคะว่า โอกาสที่อ่อนตัวลงมาจะอยู่บริเวณไหนก็คือบริเวณ 1,744 นะคะแล้วก็ถัดมาก็บริเวณ 1,730 ถ้าดูกราฟในรายวันนะคะเราก็จะเห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะว่า แนวรับนะคะตรงเส้น moving average 4 นะคะก็คืออยู่ที่บริเวณ 1,744 นะคะแล้วก็ moving average 9 วันนะคะอยู่บริเวณ 1,730 ถึง 1,732 นะคะบริเวณนี้นะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่เราให้เปิดลองไว้นะคะถ้าหากว่าปิดทำกำไรไปแล้วเมื่อคืนนี้ก็ รอเปิดลองเล่นรอบใหม่นะคะบริเวณ ช่วงแนวรับที่เราให้ไว้นะคะ ถ้าใกล้ขึ้นมาอีกนิดนึงก็ 1750 นะคะถัดไป 1744 แล้วก็ถัดไป 1730 นะคะ ส่วนนักลงทุนที่เปิดสถานะลองไว้ยังถือต่อไม่ได้ปิดทำกำไรเนี่ย ก็มีเป้าหมายทำกำไรในระดับวันที่บริเวณ 1,760 นะคะ 1,767 แล้วก็ 1,780 นะคะส่วน แนวต้านในระยะสัปดาห์นะคะเรามองที่ 1,767 แล้วก็ถัดไป 1,788 นะคะการที่ราคาผ่าน 1767 ไปได้นะคะ มีเป้าหมายต่อไปนะคะที่บริเวณ 1,800 นะคะแต่ที่ให้กรอบ ใน ระยะสัปดาห์แล้วก็ในระยะวันไว้เนี่ย ก็เนื่องมาจากว่ามันกำลังชนแนวต้านอยู่นะคะบริเวณนี้นะคะ 1,760 นะคะแล้วก็ถัดไปที่กรอบของเส้น Up Trend Line นะคะ ก็คือบริเวณ 1788 นะคะกรอบบนของเส้น uptrend line ที่เราบอกไว้นะคะว่า มันอาจจะขึ้นไปชนแล้วก็อาจจะ มีแรงขายทำกำไรลงมานะคะแต่เป้าหมายหลักๆถ้าผ่าน 1,767 ไปได้ก็คือเป้าหมายหลักๆก็คือ 1,800 นะคะนี่คือเป้าหมายหลัก ถ้าผ่าน 1,767 ไปได้ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ